นะคะสำหรับ อ่ารู้สึกจะเยอะกว่าน้องเขานิดนึงหยอกหยอกอ่า
นี่อุ้ยมันมีผงทองคำ
ใช่มีผงทองคำด้วยซึ่งชาตัวนี้จะใช้เฉพาะเป็นงานเฉลิมฉลองเท่านั้นนะคะแล้วก็เกรดของชามีความมือสั่น ปริมาณน้ำพอไหมคะเกอิชาคะ อีกนิดนึงนี่นะคะเขาบอกว่า ชาคุณภาพดีไม่ดีนะคะให้สังเกตจากผงที่ละเอียดนะคะแล้วก็ในส่วนของสีไม่ใช่ มีตีให้เกิดฟองเลยค่ะนี่
เรียนรู้วัฒนธรรมอยู่ครับ
อ่า
เอามือรองก็จะทำให้มือมันมั่นคงใช่ไหมครับ เฮ้ย
อ่า
อยากชิมไหมครับ
ต้อง
วันนี้ผมจะได้ดื่มนะกิโลละแสนหกเนี่ย
ถูกต้องค่ะเดี๋ยววันนี้จะได้ดื่มนะคะแล้วก็ขนมด้านหน้านะคะที่นำมาเสิร์ฟนะคะก็จะมีเป็นดังโงะนะคะจากร้านมัตสึริค่ะมีไดฟุกุจากร้านมิสเตอร์เก๋าใครไม่เก๋าร้านนี้เก๋าจ้านี่นะคะมีไดฟุกุอร่อยๆนะคะเมื่อชงเสร็จแล้วนี
โอ้ยเห็นทองเห็นทองตรงนี้ไหมครับ
่ อ่า อย่ามือสั่นสิคะ นี
อ่าประมาณนี้
่ อ่าคือใช่คือหนึ่งช้อนสำหรับการชงคือหนึ่งแก้ว
อ่ะพอดีเลย
อ่า
<laughs>
<laughs>
ครับ
เป็นไงคะชงยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับง่ายมาก
ง่ายมาก
จริงคือ
แต่มันจะยากตรงที่ราคาชา